บีบหัวใจที่สุด เปิดคำพูดน้องเวทมนต์หลังลุ้นปล่อยตัวใบเตย วันนี้ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก ศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นควรนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวของจำเลย นางสาวสุธีวรรณกุลชรหรือใบเตยในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ เอฟ โอ อาร์ อี เอ็กซ์ สาม ดี ล่าสุด ลุกส์น้องของใบเตยโพสต์คลิปน้องเวทมนต์ลง TikTok แอท ลักซ์ ดอท ซี ดอท ที ขีดล่าง ที่พบว่าน้องเวทมนต์เอาตัวต่อรูปครอบครัวมาต่อเล่นให้สมบูรณ์ และมีบางช่วงบางตอนมีบทสนทนาชวนน้ำตาไหลกับคำพูดของน้องเวทมนต์ น้องเวทมนต์พรุ่งนี้ก็มาแล้ว ลุกส์ใครคะ น้องเวทมนต์แม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว ลุกส์ใครบอกเบบี น้องเวทมนต์อยากเจอพรุ่งนี้ก็มาแล้วค่ะ ลุกส์จริงหรอถ้าพรุ่งนี้ไม่มาล่ะ น้องเวทมนต์ถ้าไม่มาโดนตี